ความรักดีครับมีแฟนแต่ไม่ใช่น้องคาริสานะฮะ
เป็นใคร
เดี๋ยวน้องเขาเสียเนี่ย
คือใครตอนนี้เป็น
เอาผมบอกไม่ได้ครับแต่ว่าก็คือเป็น
แต่ก็คือไม่ใช่น้องคาริสาใช่ไหมที่เพราะก่อนหน้านี้มันมีข่าว
ไม่ใช่น้องคาริสา เออไม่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 ครับไม่ครับมีข่าวนานแล้วฮะอืมผม
แล้วเป็นใครคะพี่เป้
คือนอกวงการหรือไงคะตอนนี้ที่เรา
กึ่งกึ่งครับเป็นขาข้างหนึ่งอยู่เฉียดเฉียดวงการครับแต่ว่าผมไม่อยากบอกเพราะว่าก็เป็น ผมมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการพูดเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรา เรายอมรับว่าเรามีแฟนแล้วเป็นตัวเป็นตนคนเดียวดีกว่า
นานยังคะคบมานานยัง
เออเขาหากันนะ
ก็ปีกว่าแล้วครับ
อืม
ถือเคล็ดไหมคะว่าแบบว่าต้องคบไปอีกกี่ปีถึงจะแบบจะเปิดตัวได้อะไร
ถึงจะเปิดอะไร
เออ
อย่างเงี้ย
ผมอยากอวดแฟนมากเลยผมชอบอวดแฟนมากนะ
แล้วแล้วมันอึดอัดใจมาเพราะว่าเหมือนเราเราเอาปมจากความรักครั้งเก่าที่เราเคยเปิดแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ
อ่า
มันมีปัญหาตอนเลิกครับ
อ๋อโอเค
อ๋อ
มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าตอนที่มันคบกันอ่ะมันมีความสุขดีแหละ
อ่า
พูดได้พูดได้อะไรกันก็ดีแหละแต่ผมไม่ได้หลบเลยนะ
อ่า
ผมไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันปกติ
อืม
อืมคือไม่ได้หลบไม่ได้ซ่อนเลยเลย แต่พอเลิกกันเนี่ยแล้ว มันไม่สนุกครับซึ่งตอนนั้นผมค่อนข้าง ผมอาจจะไม่แสดงออกเยอะแต่ผมช้ำมาก
แล้วที่ผ่านมา
<laughs> ที่ผ่านมาไอ้สองครั้งที่ผ่านมาผมผมค่อนข้างช้ำฮะแล้วก็เลย
เราเข้าใจ อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากจะซ้ำเติมประสบการณ์นี้อีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็อยากอวด
จะ
แต่ก็เลยไม่อวดไงฮะผมว่าตรงนั้นไม่คุ้ม
แล้วจริงๆแล้วฝ่ายหญิงได้คุยกับเขาไหมคะจริงๆเขาอาจจะไม่รู้นะจริงๆผู้หญิงชอบอวดแฟนด้วยแล้วบางทีเราได้คุยกับเขา
เขาเข้าใจใช่ไหม แฟนก็หน้าตาดีเขาก็อยากอวดอะไรอ่ย่างเงี้ยแล้วมีการคุยกันไหมว่าแบบ
ใช ยังไม่พร้อมเปิด
ยังไม่พร้อมครับซึ่งใส่หินก็ไม่มีความจำเป็นอะไรด้วยครับที่จะต้องเปิด
อ่า
คุยกันแล้ว
อ่า
อ๋อในฝ่ายเขาก็คือรู้กันหมดแล้ว
ครับหมายถึงว่าเขาก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้อง
ต้องมาเปิดเราอะไรเงี้ยก็คือเราก็แบบรักกันที่ใจ
ต้องมาเปิดด้วยครับ ใช่ครับผม
ไปเจอกันได้ยังไงอะไรเงี้ยหรือว่าในกองถ่ายแบบใน
เขาสวยมากผมก็จีบเขาอะฮะ
หรือว่าคนนั้นที่ร้องเพลงหรือว่าที่เราแต่งเพลงให้
เออคนนั้นหรือเปล่า
ที่สวยมากแล้วอกหัก
เอาคนละคนครับ
อันนี้คือแบบเราไปเจอที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคะคน
เอ่อเจอนานแล้วครับเจอกันใน เอ่อในการทำงานเนี่ยแหละครับอือฮึ
ไปตรงไปถูกใจอะไรเขาอะคะ
เขาสวยมากนอกจากสวยมาก
เขาสวยนอกจากสวยมีอะไรอีกอะคะ
โอ้ดีมากครับ
อืม
ไม่รู้จะไม่รู้จะขายยังไงเลยอะดีมากครับอืม
อืมอันนี้เป็นแบบข้าวใหม่ปลามันหรือเปล่าเลยแบบว่าดีมากเลย
ก็มันมาปีกว่าแล้วครับเอ้ยใหม่มาปีกว่าแล้วครับหมายถึงหมายถึงว่าข้าวใหม่ปลามัน
อ่ะแล้วเราด้วยอายุเราขนาดนี้ที่เราบอกอะว่าแบบมันก็แบบเพื่อนคนอื่นก็แบบมีแต่งงานแล้วส่วนตัวเรา
เออ พร้อมแล้ว
ใช่ครับเพื่อนผมข้างหลังเนี่ยครับโตมาด้วยกันเนี่ยครับก็แต่งงานแล้วครับผู้ผู้บริหารนิปปอนเนี่ยนะครับ
เออแล้วหมายถึงแล้วอย่างตัวเราอย่างนี้ล่ะ
เออจริงๆใช่คนนี้หรือยังคะที่จะแบบว่าเป็นครอบครัวได้แล้ว
นั่นคือนั่นคือเหตุผลถ้าผมแต่งงานเมื่อไหร่ผมจะรีบมาบอกเลยครับแต่ว่าพอพอมันยังไม่มั่นใจทุกอย่างมันก็เลยยังไม่พูดดีกว่าครับ
ที่บ้านมีแบบมีเร่งมาว่าแบบเฮ้ยแบบ
แล้วก็
อยากถึงอยากมีหลานนะ
เราก็แบบเออแบบ อยากให้เราเป็นฝั่งเป็นฝาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่ไม่เลยครับแล้วก็พ่อแม่เข้าใจเสมอมาครับเพราะว่า พ่อแม่ก็เลี้ยงผมแบบผมก็โตมาแบบเนี้ยก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ยครับ
อ่ะ
ก็เลยจะไม่ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นจะต้องเดินเดินตามทางที่คนอื่นเขาเดิน ถ้ามันมีทางอื่นที่สมมุติว่าเป็นปูนเนี่ย คนอื่นเขาเดินปูนเราอาจจะเดินหญ้าอะไรเงี้ย มันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กอะครับ พ่อแม่ก็เลยเข้าใจฮะ
จริงๆเราจินตนาการไหมคะว่าครอบครัว family เราในอนาคตจะต้องมีเรามีแม่มีลูกเงี้ย
น่ารักมาก น่ารักมากแน่เลยฮะ
อืมเราอยากจะมีสักอายุเท่าไหร่ดีคะ
คือผมไม่อยากมีลูกครับ
อืม
พูดจริงๆนะครับ ผมอยากเล่นเซิร์ฟฮะ
โอเค
แล้วก็อยากทำเพลงไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็อยากทำหนัง อยากเล่นหนังดีๆไปเรื่อยๆครับ
เป็นแบบนี้ได้ตลอดเลย
ก็เลยไม่ค่อยอยากมีลูกเท่าไหร่ครับ นี่กล้าพูดครับ
โอเคพูด